วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของระบบเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ว่ามันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ คือจากข้อมูลหลายชิ้นที่ได้รับมา มันเหมือนการเดินทางที่น่าทึ่งเหมือนกัน หลังโลกเลิกผูกเงินกับทองคำมีทั้งไอเดียเศรษฐศาสตร์ที่ปะทะกัน แล้วก็มีเหตุการณ์พลิกผันสำคัญสำคัญเยอะเลย
ใช่เลย การไล่เรียงเรื่องราวนี้สำคัญนะ มันช่วยให้เห็นภาพใหญ่ว่าทำไมระบบการเงินโลกถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็มันกำลังเจอกับความท้าทายอะไรอยู่บ้าง
เรื่องมันเริ่มเข้มข้นจริง ๆ ก็ปี 1971 ใช่ไหม ตอนนั้นประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐเขาประกาศยกเลิกการเอาดอลลาร์ไปผูกกับทองคำ
อ่า ใช่ ตอนนั้นเหมือนเป็นการแก้ปัญหาสภาพคล่องเฉพาะหน้าเลยนะ
แต่กลายเป็นว่ามันก็ทำให้คนเริ่มสงสัยในค่าเงินดอลลาร์แทนใช่ไหม
จริง แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกกับวิกฤตน้ำมันปี 1973
อ๋อ ตอนนั้นเอง
ใช่ ตอนนั้นวิลเลียมไซมอนรัฐมนตรีคลังสหรัฐไปทำข้อตกลงลับๆ กับซาอุดีอาระเบีย แล้วก็โอเปกด้วย ว่าต่อไปนี้จะขายน้ำมันเป็นเงินดอลลาร์เท่านั้น
แลกกับการคุ้มครองทางทหาร
ใช่เลย นี่แหละคือจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า ระบบเปโตรดอลลาร์
โอ้โห ผลกระทบมันใหญ่มากเลยสิทีนี้
มากเลย กลายเป็นว่าใครอยากซื้อน้ำมันก็ต้องหาดอลลาร์มาจ่าย
ทำให้ดอลลาร์กลายเป็นสกุลเงินหลักของโลกไปโดยปริยายเลย
อืม สหรัฐก็เหมือนได้อภิสิทธิ์แบบว่าพิมพ์เงินเพิ่มได้ ส่วนประเทศอื่นก็ต้องพยายามส่งออกเพื่อหาดอลลาร์มา
มันเหมือนเกิด Cantillon Effect ระดับโลกเลยนะ คือคนที่อยู่ใกล้เครื่องพิมพ์เงินก็ได้เปรียบไปก่อน
ถูกต้อง แล้วช่วงนั้นเองเศรษฐกิจโลกก็เจอปัญหาแปลก ๆ ที่เรียกว่า stagflation
Stagflation นี่คือของก็แพงขึ้น เงินเฟ้อแต่เศรษฐกิจกลับไม่โต คนว่างงานเยอะใช่ไหม
ใช่เลย มันท้าทายความเชื่อเดิมๆของนักเศรษฐศาสตร์สายเคนเนียนส์มาก
อ๋อ ที่เชื่อว่าเงินเฟ้อกับว่างงานมันไปด้วยกันไม่ได้
ๆ ใช่ จนทำให้แนวคิดของฟริดริกไฮเยกที่เน้นตลาดเสรี รัฐบาลอย่ามายุ่งเยอะ กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง
จริงด้วย ผู้นำอย่างแทชเชอร์ในอังกฤษ หรือเรแกนในสหรัฐก็เอาแนวคิดคล้ายๆ กันนี้ไปใช้ ลดภาษี ลดกฎเกณฑ์ต่างๆ
มิลตัน ฟริดแมน
โอ้ จาก Chicago School
ใช่ แนวคิดนี้ก็เชื่อในตลาดเสรีเหมือนไฮเยกนะ แต่มีจุดต่างสำคัญโดยเฉพาะเรื่องบทบาทของเงินและธนาคารกลาง
ต่างกันยังไงนะ
ฟรีดแมนเนี่ยเขาเชื่อว่าธนาคารกลางควรคุมปริมาณเงินให้โตแบบคงที่ผ่านการปรับดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับต่ำๆ
อืม
เชื่อว่าถ้าดอกเบี้ยถูก เอกชนก็จะลงทุน แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้เอง
แต่ฮาเยกไม่เห็นด้วยกับการคุมดอกเบี้ยแบบนี้เลยนี่นะ
ไม่เห็นด้วยเลย เขามองว่ามันบิดเบือนสัญญาณราคาในตลาดทำให้การลงทุนผิดพลาดไปได้ แล้วก็ไม่เชื่อเรื่องการตั้งเป้าเสถียรภาพราคาที่รัฐกำหนดด้วย
เข้าใจแล้ว แล้วพอมาถึงยุคแอลเลนกรีนสแปนเป็นประธานเฟดเขาก็นำแนวคิด Monetarism มาใช้
ใช่เลย แต่ใช้ไปไม่นานก็เจอวิกฤต Savings and Loans ปลายยุค 80
อ๋อ ที่สถาบันการเงินล้มกันเยอะ
ใช่ กรีนสแปนก็ลดดอกเบี้ยลง แล้วสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องเอาเงินภาษีมาอุ้ม
เกิดปัญหาที่เรียกว่า moral hazard ใช่นะ คือกล้าเสี่ยงเพราะรู้ว่าถ้าเจ๊งก็มีคนช่วย
ถูกต้องเลย ปัญหานี้มันวนกลับมาเรื่อยๆ
แล้วการลดดอกเบี้ยตอนนั้น บวกกับบรรยากาศโลกหลังสงครามเย็น มันเลยไปช่วยเป่าฟองสบู่ .com ในช่วงปลายยุค 90 ด้วยหรือเปล่า
มีส่วนอย่างมากเลย พอกรีนสแปนกลับมาขึ้นดอกเบี้ย ฟองสบู่นั้นก็แตกโพละ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีที่ Greenspan รับมือกับฟองสบู่แตกครั้งนั้น มันต่างจากแนวทางไฮเยกอย่างสิ้นเชิงเลยนี่นะ
ใช่ แทนที่จะปล่อยให้ตลาดปรับตัว เขากลับลดดอกเบี้ยลงไปอีกเยอะมากๆ เพื่อกันไม่ให้เศรษฐกิจซบเซาหรือเกิดเงินเฟ้อ
ซึ่งเหมือนจะช่วยได้ระยะสั้นนะ
แต่กลับเป็นการหว่านเชื้อให้เกิดวิกฤตที่ใหญ่กว่าเดิมในเวลาต่อมา
ก็คือฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์
ใช่เลย อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากหลังวิกฤต .com นี้เอง ที่เป็นเหมือนน้ำมันราดกองไฟ
แถมราคาบ้านที่พุ่งขึ้น มันก็ไม่ได้สะท้อนในดัชนีเงินเฟ้อ CPI อย่างเต็มที่ด้วย หลังจากมีการเปลี่ยนวิธีคำนวณไป
อ๋อ ใช่ มีประเด็นนั้นด้วย แล้วมันมีกลไกซับซ้อนซ่อนอยู่เบื้องหลังอีก คือการเอาสินเชื่อบ้านมามัดรวมกัน แปลงเป็นหลักทรัพย์สินใหม่ๆ พวก MBS หรือ CDO
ที่ขายต่อให้นักลงทุน ซับซ้อนจนดูเหมือนความเสี่ยงหายไป
ประมาณนั้นเลย สถาบันการเงินก็เลยยิ่งกล้าปล่อยกู้ง่ายๆกันใหญ่
จนกระทั่งเฟดสมัยกรีนสแปนต่อด้วยเบอร์นันกี้ต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้ง กลางยุค 2000
คราวนี้ฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตกดังโพละเกิดวิกฤตซับไพรม์คนผิดนัดจ่ายหนี้บ้านกันเยอะมาก
ลามไปทั่วโลกจน Lehman Brothers ล้มละลายในปี 2008
ใช่วิกฤต 2008 นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลยนะ การตอบสนองของภาครัฐและธนาคารกลาง
นโยบาย too big to fail อุ้มสถาบันการเงินใหญ่ๆ
ใช่ แล้วพอลดดอกเบี้ยจนเหลือเกือบ 0%แล้วยังเอาไม่อยู่ เฟดก็งัดเครื่องมือใหม่มาเลย คือ quantitative easing หรือ QE
QE นี่คือเฟดสร้างเงินดิจิทัลขึ้นมาเอง แล้วเอาไปไล่ซื้อสินทรัพย์ในตลาดเลย
ว่าง่ายๆ ก็แบบนั้นเลย ซื้อพันธบัตรซื้อ MBS เพื่ออัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบโดยตรง
ผลที่ตามมาคือบทบาทของธนาคารกลางมันใหญ่ขึ้นแบบก้าวกระโดดมากเลยสิ
มาก จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ให้กู้แหล่งสุดท้าย กลายเป็นผู้เล่นหลักในตลาด เป็นคนคุมเกม กำหนดทิศทางจัดสรรทรัพยากรไปเลย
มันดูคล้ายๆ ระบบเศรษฐกิจที่มีการวางแผนจากส่วนกลางมากขึ้นเรื่อยๆ นะ
พร้อมกับการกลับมาของแนวคิดเคนเซียน ที่สนับสนุนให้รัฐใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
พอมองย้อนกลับไป ระบบการเงินปัจจุบันมันเลยดูห่างไกลจากโลกในอุดมคติของไฮเยกไปมากเลย
ใช่ เต็มไปด้วยการแทรกแซง ปัญหา moral hazard แล้วก็ความไม่แน่นอนจากเครื่องมือใหม่ๆ อย่าง QE ที่เราก็ยังไม่รู้ผลกระทบระยะยาวจริง ๆ ของมัน
และถึงแม้ระบบนี้จะดูเหมือนวนอยู่ในกับดักเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ แก้กันไปเรื่อยๆ นะ
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าในอีกมุมหนึ่งที่อาจจะมองไม่เห็นชัดๆ ในโลกออนไลน์ หรือในเทคโนโลยีใหม่ๆ เนี่ย มันอาจจะมีบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้น
เพื่อเป็นทางเลือก หรืออาจจะเป็นคำตอบใหม่สำหรับความท้าทายที่ระบบการเงินปัจจุบันกำลังเผชิญอยู่ก็ได้ ใครจะรู้